ฟุตบอลยูโรคู่ที่ 3 มาแล้วนะครับ ซึ่งในด้านของคู่ที่ 3 ค่ำคืนนี้ ถือเป็นคู่บิ๊กแมตช์นะครับและเป็นคู่เอกนะครับผมเมธาวิเคราะห์วิจารณ์ให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับไปด้านของวันนี้นะครับเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลยูโรนะครับคู่ที่ 3 ประจำวันพฤหัสนะครับที่ 20 มิถุนายนนะครับฟุตบอลคู่ที่ 3 ค่ำคืนนี้นะครับก็จะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางนะครับกระทิงดุสเปนนะครับเต็งทีมเต็งอีกหนึ่งทีมนะครับเจอกับทางแชมป์เก่าก็คือทางอัชชูรีครับอิตาลีนะครับฟุตบอลคู่นี้ครับจะเริ่มทำการแข่งขันในช่วงเวลา 2:00 นนะครับของบ้านเรานะครับพี่ๆน้องๆมาเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับกดแชร์กดติดตามนะครับหลายๆท่านที่ชื่นชอบการวิเคราะห์การวิจารณ์จากผมเมธาอย่าลืมนะครับกดแชร์กดติดตามให้ผมเมธาด้วยนะครับช่วงแรกผมเมธาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับมวยที่เวทีมวยราชดำเนินศึกเพชรยินดีให้แล้วแล้วก็วิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลยูโรคู่ 1 คู่ 2 ให้แล้วท่านสามารถติดตามดูย้อนหลังได้กับ4ช่องทางการติดตามนะครับช่องทางแรกจะเป็นช่องทาง Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่2เป็นช่องทางเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่3เป็นช่องทาง YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่4เป็นช่องทาง Instagram เมธาเจ็ดสี4ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับขอฝากไว้นะครับอ่ะเรามาลุยด้านของฟุตบอลคู่เอกนะครับเรียกเป็นคู่บิ๊กแมตช์คู่ปิดท้ายค่ำคืนนี้นะครับจะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางกระทิงดุสเปนนะครับแข่งที่สนามเป็นกลางครับอารีนาอัพชาวเก้ของทางสโมสรกับชาวเก้04นะครับเจอกับทางแชมป์เก่าครับก็คือทางอัสตูรีนะครับก็คือทางทีมชาติอิตาลีฟุตบอลคู่นี้นะครับราคาเลทเปิดทางนะครับสเปนเป็นต่ออยู่ที่ราคาตอนนี้ครึ่งลูกด้วยกันนะครับสำหรับในเรื่องของทางนะครับสเปนนั้นนะครับผลงานครับก็ถือว่าดีมากสำหรับทางสเปนนะครับกับการคุมทีมของทางนะครับหลุยนะครับเดลาฟูเอนเต้นะครับส่วนในด้านของทางอิตาลีนะครับก็มีทางนะครับลูซานโนสปาเลตติคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานของทางสเปนครับมีชนะ3เสมอ1แพ้ไป1ล่าสุดก็เป็นฝ่ายถล่มทางโครเอเชียมา 3-0 นะครับส่วนทางนะครับอิตาลีผลงาน5นัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครชนะ4เสมอไป1ล่าสุดเป็นฝ่ายเฉือนชนะทางแอลเบเนียมา 2-1 นะครับฟุตบอลคู่นี้นะครับถือว่าคู่ขี้สูสีนะครับอ่ะข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วเดี๋ยวต่อไปเราไปเจาะลึกในด้านของรายชื่อนักเตะทั้ง11ตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้มีใครกับใครกันบ้างพร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางเฮดโค้ชทั้ง2ทีมว่าได้ใช้แผนกลยุทธ์แผนไหนถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมานะครับสำหรับการจัดทัพครับของทางทีมชาติสเปนในด้านของวันนี้นะครับวันนี้นี่ line up นักเตะครับที่ปล่อยออกมาเป็นระบบครับ 4-3-3 เน้นหน้า 3 ตัวนะครับผู้รักษาประตูของทางสเปนวันนี้จะเป็นทางเจ้าอูไนซิมองยืนเฝ้าเสาให้ทางทีมชาติสเปน4ประการหลังแผง back four จะมาทางเจ้าครับโรแมนครับเรอนะครับเนอมองนะครับเจอกับทางเจ้าครับเอเมริกลาปอสครับก็จะรับบทบาทนะครับเป็น2ครับเซนเตอร์ฮับยืนคู่กันนะครับบิงแบ็กฝั่งซ้ายครับจะเป็นทางเจ้าดานี่กาบาฮานะครับบิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้ามาร์คครับกูเรย่านะครับก็เป็น4แดนหลังแผง back four ทางสเปนวันนี้นะครับส่วนทางแผงกองกลางครับจะมาทางเจ้าฟาเบียนหลุยครับตัวที่1ตัวที่2ครับก็เป็นทางเจ้าโรดี้ตัวที่3ก็เป็นทางเจ้าแปรดี้นะครับก็เป็น3แดนกลางครับของทางสเปนวันนี้นะครับ3ประสานแดนหน้าจะส่งทางเจ้า รามินยามานะครับนักเตะนะครับพรสวรรค์สูงดาวรุ่งนะครับวันนี้นะครับเป็นกองหน้านะครับอีกหนึ่งตัวด้วยกันตัวที่2ครับจะเป็นในด้านของทางนิโก้วิลเลียมครับและอีกหนึ่งนักเตะก็คือทางอัลบาโรโมราต้านะครับก็ดูจากการจัดทัพในด้านของวันนี้ถือเป็นชุดนะครับที่ชนะทางโครเอเชียครับถือว่าเป็นชุดเก่งของทางสเปนนะครับอ่ะต่อไปเราไปดูความพร้อมครับของทางกับแชมป์เก่ากันบ้าง ก็คือทางอิตาลีสำหรับการจัดทัพของทางอิตาลีวันนี้ครับเน้นปลอดภัยไว้ก่อนเหมือนเดิมตามสไตล์ฟุตบอลอิตาลีใช้ line up นักเตะ 4-3-2-1 ผู้รักษาประตูจะวางทางเจ้าจานลุยจิดอนนารุมมายืนเฝ้าเสาให้ทางอิตาลีสี่ปราการหลังแผง back four ครับจะวางทางเจ้าอเล็กซานโดปาโตนี่ครับกับทางเจ้าริคาโดครับคาราฟิโอรีนะครับก็จะรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮาล์ฟบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายครับจะเป็นในด้านของทางเจ้าครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นทางเจ้าโจวานนาดิโลเซนโซนะครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าริคาโดนะครับ ดามิโก้ครับก็เป็นสี่แดนหลังแผงแบ็กสองทางอิตาลีวันนี้นะครับส่วนทางแผงกองกลางครับจะวางทางเจ้าจอจินโยครับยืนคู่กลางคู่กับทางเจ้าครับจิโอโรบาเลล่านะครับและทางเจ้าเฟเดริโกเคียซ่าครับไปด้านของวันนี้นะครับส่วนกองหน้าตัวต่ำจะเป็นทางเจ้าดาวิเด้ครับเฟเดสซี่ครับตัวที่ 1 ตัวที่ 2 เป็นทางเจ้าครับลอเรนโซปาเยกินี่นะครับและวันนี้หน้าเป้าจะเป็นทางเจ้าจานลูก้าสตามัสกานะครับฟุตบอลคู่นี้มุมมองผมมวยหูเมธาคู่ขี้สูสีนะครับเป็นทีมเต็งด้วยกันทั้งคู่นะครับถือว่าทันกันด้วยกันทั้งคู่นะครับในด้านของทางสเปนเป็นฟุตบอลที่ทะลุทะลวงเจาะตามช่องดีส่วนทางอิตาลีแชมป์เก่านั้นเป็นฟุตบอลครับที่มีเกมรับดีฟุตบอลคู่นี้นะครับผมดูว่านะครับต่างคนก็ต่างไม่อยากแพ้ที่สำคัญเป็นฟุตบอลที่ทันเกมทันกันตลอดนะครับเจอกันทีไรเนี่ยยิงกันเยอะและที่สำคัญจะจบลงที่ผลเสมอมากที่สุดฟุตบอลคู่นี้ผมเมธาชี้ไปทางสายรองประคองเกมก็คือทางอิตาลีครับจะยันเสมอกับทางนะครับสเปนไปได้นะครับวันนี้จบลงในเพียงเท่านี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ